พี่ฟองในอุดมคติของพี่มาร์คนะครับ แพ้แล้ว ต่อไปนะครับศิลปะ พี่ฟองในอุดมคติของแลปตันนะฮะพี่ฟองจะเหมือนอะไร ไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆ คิดว่าพี่ฟองเหมือนอะไร
โอ้ยงั้นหนูก็วาดตัวเองให้สวยได้ดิ
อ่ะ
แล้วแต่เลย
เออก็แล้วแต่
แล้วแต่เลย
เออ
ห้ามโกรธกันนะ
รู้เลยอะว่าอะไรอะ
ห้ามโกรธเพราะว่าพี่ฟองเป็นคนคิด คอนเทนต์นี้มา
มาได้แล้วได้แล้วมา
เฮ้ยแลปตันคิดปุ๊บมาปั๊บว่าอ่ะศิลปะต่อจากนี้ไปนะครับ ให้วาด รูปพี่ฟองในอุดมคติของทุกคน ว่าพี่ฟองเปรียบเสมือนอะไร Let's go
Let's go มา
และเขาโค้งมาแล้วเขาโค้งมาแล้ว
มีสันดั้ง
ง่ายมากเลยพี่ฟองอ่ะ
โคตรสวยอะ โคตรภูมิใจ โอเค
ไม่ทัน
สวย
เลย
กูด นะ โอ้ยสวยนี่สวยนี่สวยคำว่าเนี้ย
อะไร
ตัวอะไร
คุณรอคำก่อนโยกเลยก็บอกเลย
โอ้อะไรวะเนี่ย
เอาอะไรเนี่ย
อาจจะเป็นของเขาเองหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้คืออะไรเนี่ย
สีอะไร
ไม่รู้เลยนี่ตัวอะไร
โอ๊ยไม่ทัน
อุ้ยตัวนี้น่ารัก
เมื่อกี้มันอะไรตรงนี้ว่าลืมวะอะไรวะตรงเนี้ยฝ่ายแหละ ลืมแค่นี้แล้วกัน เลอะ
A few moments later.
ไม่กินพี่
อ๋อเหรอ
ทำไมอันนี้มันหลุดไปตรงนี้ได้วะเนี่ย
โอ้ยมีคนหัวเราะอีกแล้ว เฮ้ยหนูถามจริงนะทำไมทุกตัวที่เป็นหนูมาถึงไอ้นี่หมดเลยอะถึงตาแบบ ติดโรคทุกตัวเลยอะ
ตาติดโรคอะไรวะมันเป็นยังไงตาติดโรค
มันหลุดมาได้ไงวะเนี่ย นกแก้วเหรออย่างเนี้ย
วาดไม่ดัก
กูบอกเลยกูรอปอดโยกรอเลย
ไม่นะหนูว่าต้องมีคนเปลี่ยนรูปหนูอีกแล้วแน่ๆเลย
เลยแต่รูปน่ารักกันที่ผมวาดอ่ะ
อ๋อ ทำไมแต่ละคนหัวเราะไม่พักเลยวะ
ฟองในอุดมคติของทุกคนนะครับ
พี่ก้องเดี๋ยวหนูขอทำใจแป๊บนึงพี่
อันนี้คือความเป็นจริง
อ๋อ
อะไรอ่ะ
แอลหิวเนี่ยอันนี้จะเป็นเฉพาะตอนประมาณ5 ทุ่มเที่ยงคืน
ระบุเวลาได้ด้วย
ถ้าพี่ stream อยู่ก็จะทักมากดหัวใจมารัวๆกดหัวใจรัวๆถ้ากูยังไม่รับตรึดตรึดตรึดเริ่มโทรมาถ้ากูยังไม่รับอีกเดินมา อ้าวเฮียว เอ้า ไอ้เซเว่น อ่ะโอเคต่อไป
ชิบหาย กูกำลัง
แจ๋ว
มัวแต่ขำรูปแรกอยู่
ต่อไปพี่ฟองวาดตัวเองนะครับในเวอร์ชัน Godzilla L Hill นะฮะ ต่อไปพี่เจอรี่นะครับ คอยาวเชียวสภาพทำไมก็อดซิลล่ามันกลายเป็นคอยาวไม่ได้วะเนี่ย ยังเป็นก็อดซิลล่าอยู่ยังเป็นก็อดซิลล่าอยู่ ลุงไข่อาจจะกู้สถานการณ์เติมสีให้ด้วยใช่ไหมมาร์คไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
มันอาจจะเป็นมาดูไอ้มาร์กนะฮะ ไอ้ตัวนี้แหละ แขนสั้น
แขน
แขนเงือกเดียวอะสภาพอ่ะมาดูพี่ฟองนะฮะ
ไอพรแน่เลยเนี่ย
ข้ามไปเลยได้ไหมไม่อยากดูอันนี้อะข้ามไปก่อนเลยได้ไหมอ่ะพี่ฟอง วาดตัวเองในอุดมคติของตัวเอง โอ้
อ๋อ
ย
รู้เลยรู้เลยมันกลายเป็นตัวอะไรตัวเนี้ย
ผมต่อพี่ฟองเลยเนี่ย
เออ
เข้าทางเลยทีนี้
คนตอบ
รู้เลย
ถูกเลย
มีตัวเดียวแหละที่มันมีปีก
นางฟ้าเว้ยไม่ใช่แมลง
ไอตัวนี้มันหลุดมาถึงกูได้ไงวะ มันวาดง่ายดิว่ามันเอ้ยมันมาแบบดีนะไม่ได้ไม่ดีนะ
เหมือนไอ้ปีเตอร์
เอาปีเตอร์หนึ่งปีเตอร์สอง
อ๋อนี่ปีเตอร์เหรอ
สีด้วย
อ๋อนี่ปีเตอร์เหรอเนี่ยโอ้กูมองจะสู่ระแมงปอไอ้หมาย
ว่าไงปีเตอร์ ยิ้มด้วย มาดูลูกไข่ เฮ้ยเริ่มปีกเริ่มกลางอ๋อนี่พี่คิดว่าแบบเฮ้ยมันยังมีคนวาดพี่ฟองดีอยู่
อ๋อโอเคโอเค
แม่งกว่าจะมาเป็นผีเสื้อได้ ถ้าต่อไปศิลปะของพี่จูนนะฮะอุ้ยเหมือนหมา เหมือนหมา
เออน้องพรไง
มันก็น่ารักนะแต่ว่า
มันก็น่ารักนะแต่พอเปรียบเทียบ
ไม่รู้อ่ะ
ของพี่ฟองเป็น เฮ้ย มาดูแลมตันครับเฮ้ยยังปุกปุยอยู่
ทำไมขน
อันนี้คืออะไรเพลงไม่ทันครับ
หมาวะไม่ทัน มาดูพี่ฟองวาดตัวเองนะครับเฮ้ยเอาวาดตัวเองเองเนี่ยแลบลิ้นปิ้นตาด้วย
ไอ้เฟกแล้วเหรอ
พี่ฟองในอุดมคติของพี่มาร์คนะครับ แพ้
รู้แล้วนี่กูว่าเป็นอะไร
พี่ขอโทษแม็กพี่ทำได้แค่นี้แหละ แล้วไอ้แหลมกูรู้ว่ามันขำรูปนี้ ตอนมันวาดอะมันนั่งขำอยู่ เป็นกบ
เหมือนกบอะ กลายเป็นกบไปแล้ว
เอ้า
ไอ้เฟรม
หน้ามึงหายไปไหนอ่ะ
หันหลังอยู่หันหลัง
หันหลังออกหันหลัง
โอ้ย
เป็นน้องหมีไปแล้วมีพี่จูนที่ไม่ทำร้ายพี่ฟองอยู่หนึ่งอัตรา หมีแหละเป็นหมีโย
บอกเลยว่า รูปนี้ฟองจะต้องเอาไปอัดกรอบแล้วก็แขวนในบ้านนะเตรียมตัวอัดกรอบเอาไปขึ้นที่บ้านนะ
ต่อไปนะครับศิลปะ พี่ฟองในอุดมคติของแลมตันนะฮะฟองจะเหมือนอะไร ไม่พ้นเรื่องนี้จริงๆ
ไม่นึกว่าจะเป็นลำตันเนี่ย
ดูหน้าดิดูหน้าดิ กูต้องเค้
เอ้าอะไร
อันนี้หน้ามันแบบ
คุณนึกว่าผีในเกมไหม ดูเฟนะฮะ
โอ้ signature กูหายไปแล้ว
เริ่มไปไม่เป็นเหมือนกันวานเนี่ยนะ แล้วก็พี่ก้องนะ
ใช่เลยรูปสุดท้ายนี่ใช่เลย
พี่ฟองในอุดมคติของเฟยจะเป็นยังไงมาดูกันเลย
เฮ้ยก็ดีนะ
ก็ไม่ได้แย่
เริ่ม แล้ว
ยืนซะ
เหนื่อย
มันกินยาผิดขวดอะ ไม่เป็นไรพี่แก้ต่างให้แล้ว
แบบว่า
พูดเลยเหรอ
หนูรู้แล้วว่าหนูวาดรูปอะไร
อ๋อมาต่อจากแลมตันนี่ใช่ไหม ทำไมเป็นตาถนนทุกรูปเลยวะเนี่ยสภาพมาดูฟองสวยนะฮะว่าตัว <laughs> หนักกว่าในต้นฉบับที่มันวาดอีก พี่ฟองในอุดมคติของลุงไข่หวานนะครับ
ขยายจากนกแก้วมาอีกทีหนึ่ง
พูดมากไม่เท่าไหร่แล้วมันพูดใส่โทรโข่งด้วยอะ น่า คนสวยนกแก้วโทรโข่งฟองสวยเหมือนนกแก้วพี่ฟองสวยเหมือนนกแก้ว
เดี๋ยว
โทรโข่งมันกลายเป็นอะไรไปแล้วนะ
เดี๋ยวมันจะกินโทรโข่งเข้าไปแล้วเหรอ
เอาละโทรโข่งอยู่ในคอแล้ว
ก็มันอยู่ในคอหรือมันอยู่ในหูเอาดีๆ เหมือนมันกำลังอมไว้อะสภาพตาแบบโอ้โห ตอนนี้
เฟนบางจงว่าจังวะ
จบแล้วนะฮะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะฮะ และอย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าสตรีมสดได้ในทุกๆวันเลยนะฮะ ขอบคุณทุกคนมากๆฮะ บ๊ายบาย